คนที่ดูแลพ่อแม่จนวันสุดท้าย กลับเป็นคนที่ไม่ได้อะไรเลยจากมรดก บ้านหลังใหญ่ในจังหวัดเชียงใหม่ เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวหกคน ลูกๆมากินข้าวกัน แม่ทำแกงฮังเลให้ เสียงแม่ที่เคยดังทุกเย็น พี่ชายพี่ใหญ่นักธุรกิจ พี่หญิงข้าราชการ พี่ชายทำงานบริษัท และน้องอ้อยคนเล็ก เปิดร้านดอกไม้เล็กๆ พ่อแม่จากไปห่างกันแค่ปี พ่อป่วย แม่เครียดตามไปด้วยโรค น้องอ้อยคะ พ่อแม่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ต้องมาคุยกันนะ พี่ชัยโทรมา ตลอด สาม ปีที่พ่อแม่ป่วย น้องอ้อยปิดร้านดอกไม้มาดูแลเต็มเวลา การประชุมแบ่งมรดกครั้งแรก พี่ชัยมาพร้อมกระเป๋าเอกสาร ในฐานะลูกชายคนโต ผมจะเก็บโฉนดที่ดินไว้ก่อน พี่ชัยประกาศ ไม่ได้ ต้องขายแบ่งเงินกัน พี่หญิงโต้ทันที เดี๋ยวค่ะพี่ๆ เรามาคุยกันดีๆ น้องอ้อยพยายามไกล่เกลี่ย เธอมาพูดอะไร เธอดูแลพ่อแม่หรอ แค่อยู่บ้านฟรี พี่ชายตะโกน น้องอ้อยตกใจ คนที่ดูแลพ่อแม่ทุกวันถูกมองว่าอยู่ฟรี น้องอ้อยจะมาเอาส่วนแบ่งด้วยหรอ ก็แค่เด็กขายดอกไม้ พี่หญิงเสริม น้องอ้อยพยายามอธิบาย พี่คะ น้องเช็ดตัวพ่อ ป้อนข้าวแม่ พาไปโรงพยาบาลทุกนัด ใครๆก็ทำได้ อย่ามาอ้างเอาเปรียบ พี่ชายตอบเสียงแข็ง น้องอ้อยนิ่งไป มองพี่ๆที่เคยรักกันเหมือนคนแปลกหน้า การประชุมครั้งต่อมา พี่ๆทะเลาะหนักขึ้น มีการขว้างของใส่กัน พอค่ะ น้องไม่เอาอะไรทั้งนั้น น้องอ้อยลุกขึ้นยืน น้องดูแลพ่อแม่ไม่ได้หวังอะไร ถ้าต้องเสียพี่น้องไป น้องไม่เอา น้องอ้อยเดินออกจากบ้าน ทิ้งพี่ๆไว้กับความโลภของตัวเอง สองปีผ่านไป พี่ๆยังฟ้องร้องกันอยู่ ค่าทนายกินเงินไปครึ่งหนึ่ง ส่วนน้องอ้อยกลับมาเปิดร้านดอกไม้ ใช้ชีวิตเรียบง่าย สงบสุข บางทีเงินก็ซื้อความสุขไม่ได้นะคะ น้องอ้อยบอกลูกค้าที่มาซื้อดอกไม้ พี่ชายแวะมาหา อ้อย พี่เสียใจ เราแทบไม่คุยกันเลยสองปี ไม่เป็นไรค่ะพี่ น้องเข้าใจ แต่น้องเลือกความสงบใจมากกว่า บทเรียนสำคัญ มรดกที่มีค่าที่สุดที่พ่อแม่ให้ ไม่ใช่เงินทอง แต่คือความทรงจำดีๆ แชร์เรื่องนี้ต่อนะคะ อย่าให้ความโลภทำลายสิ่งที่พ่อแม่สร้าง นั่นคือ ครอบครัว